สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
พานุพงษ์ภายละหารครับชื่อตั้มครับ
ค่ะคุณ พานุพงศ์มาจากจังหวัดอะไรเอ่ย
โคราชครับผม
มาจากโคราช มาถึงศรีราชานี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ลงคอร์สการตลาดออนไลน์
ก็มาเพื่อคอร์สนี้โดยเฉพาะครับ
โอ้โห แล้วทำอะไรอยู่คะตอนนี้
จริงๆตอนนี้ผมทำงานประจำอยู่ฮะก็เป็นพนักงานบริษัทนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วคิดว่าจะผันตัวเองมาทำเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เหรอคะ
ใช่ครับคือจริงๆผมอะสนใจด้านเนี้ยแต่ว่าผมไม่มีความรู้เลย
อืม อืม อืม
ก็ก่อนมาเนี้ยคือผมก็เรียนนะแต่ว่าเรียนผิดๆถูกๆฮะเรียนเอง
อ
มันไม่มีแก่นืสารไม่มีแบบว่าไม่มีหลัก
ม อืม ค่ะ
พอมาเห็นคอร์สเนี่ยมันใช่สำหรับเรานะ
ค่ะ
ครับ
แล้วพอเรียนแล้วใช่หรือไม่ใช่
ก็ถามว่าผมใช่ไม่ใช่ผมคิดว่าคุ้มเกินคุ้มกับค่าคอร์สที่มาเรียนด้วยครับ
โอ้โห เกินคุ้ม
ครับ
<laughs> เกินคุ้มนะคะ แล้วแนะนำสำหรับใครที่สนใจแต่ยังลังเลใจอยู่
ใช่ครับ
มันคุ้มค่าไหม แนะนำเขาหน่อยค่ะ
สำหรับคอร์สนี้นะครับสำหรับผมนะผมคิดว่ามันคุ้มคุ้มสำหรับผมนะ
อือฮึ
คุ้มสำหรับคนที่ตั้งใจหรือว่าต้องการหาความรู้ด้านนี้จริงๆถ้าหากว่า
ค่ะ
ท่านไหนที่ว่าสนใจด้านอสังหา
ค่ะ
ถ้ามัวแต่ลองผิดลองถูกอยู่ผมบอกเลยว่าสิ่งที่คุณลองผิดลองถูกไปอ่ะมันหมดเยอะกว่าค่าคอร์สที่คุณมาเรียน
อืม <laughs> มันหมดเยอะกว่า
จริงๆครับคุณจะได้จากคอร์สเนี่ยคือมันเป็นความรู้ที่หลักๆจริงๆใช้งานได้จริงๆครับ
ค่ะ อืม อืมใช้ได้จริง
ครับ
ยืนยัน confirm โค้ชสอนดีไหมคะ
ใช่ครับผม
เข้าใจไหม
ถามว่าเข้าใจไหมสำหรับผมนี่ก็สุดยอดครับจะมาจี้เลยว่าอย่างนี้
พูดถึงโค้ชหน่อย อ่า
คือจากที่ผมทำไม่เป็นนะพูดตรงๆนะคือออนไลน์ผมทำไม่เป็นเลย
อือหือ อือหือ
ตัวนี้ผมเข้าไปยิง ad อะไรผมทำไม่เป็นเลยแต่วันนี้ผมคิดว่าผมทำได้แล้วแต่ว่า
ค่ะ
จะเชี่ยวชาญมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองแล้ว
ไปฝึกฝนต่อนะคะ
ครับ ใช่ครับครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะขอให้ขายดีๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม